สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ ปวดแข้วพี่น้อง ปวดแข้ว บางคนปวดแข้ว เอ้า ปวดแข้วพี่น้อง ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนทำงาน ก็เว้านำแม่เนาะ
ก็ดีจะตาย อินทผลัม
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนทำงานอย่างฉัน กำลังเลิกงานแล้วพี่น้อง
ไปกินข้าวกับหยังดีวะ
กินข้าวกับหยังดีวะ
อยากกินข้าวกับอะไรดี อยากกินข้าวกับอะไรดี
ธรรมดาอ่อนๆ เบิ่งอยู่ตลาดคือเก่าเหรอ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อีกแล้ว
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อีกแล้ว
โอ้ สักวันต้องมีฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์
แล้วสิ่งนี้สักวันต้องมี
สักวันต้องมีฟอร์จูเนอร์
ไม่ แล้วต้องมีโตโยต้าออโต้
เอาเงินไสซื้อฟอร์จูเนอร์ <laughs> ได้ฟอร์จูเนอร์นะเว้ย สิ่งที่มีอยู่ก็พอแล้ว อันนี้ก็พอแล้ว ฟอร์จูเนอร์มันรถหรู
อยากกิน อยากกินอันเอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว อีหยังคือเอ็นแก้ว
ตุ๋น เอ็นแก้วตุ๋นเนาะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
เอ็นแก้วงัว โอ้ย ใส่มี
ไม่รู้ นี่อยากกินกุ้ง กุ้ง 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 กุ้ง
กินหลายอย่างหลายแนว
เห็นหยังก็อยากเว้ย
เห็นหยังก็อยาก พอใจในสิ่งที่มี เห็นหยังก็อยาก
อายุน้อย 100 โล
บางทีต้องลดตัวเนาะ ออกกำลังกาย
อายุน้อย 100 โลอะ
ต้องลดออกกำลังกายตัว
แค่อ้วนเอง แค่อ้วน
โอ้ย คือเอานั่งรถไปจังซั่น คือบ่ใส่ข้างหน้าไว้ คือบ่เอานั่งหน้า เอ็นแก้วนี่เหรอ แถวนี้ หาซื้อยาก บ่ค่อยมีคนเฮ็ดขายนะ บ่แม่นแถวบ้านเฮา แถวบ้านเฮาหากินยาก
แพง
บ่แม่นแพง มันเฮ็ด โอ้โห 2-3 ชั่วโมงยังค่อยได้กินเนาะ ต้มแต่ละเทื่อ
หนูเฮ็ดเป็น
หึ
หนูเฮ็ดเป็น
หนูเฮ็ดเป็น
เออ
หนูก็ซื้อขาคอมาต้มซั่นตั๊ว
ไม่ หนูไม่อยากกินขาคอ
จะกินหยังคั่น ขาคอมีแต่เอ็นแก้วแม่นหรือ
ฮะ
หาง อยากกินอะไรที่มันไม่มี เพลง เพลง เพลง
มันบ่เข้าดอก
เสวนาพาเพลินหลังเลิกงานพี่น้อง กินทอดไข่นะ วันนี้จะกินอะไรดี เช้านี้จะกินอิหยัง คิดยากนำแนวกินแต่ละมื้อพี่น้อง
คือบ่ได้ขี่รถขึ้นเขาคือหมู่อื่น
กลืนน้ำลายแล้ว คลิปนี้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เสวนาพาเพลินหลังเลิกงานครับ ผ่านไปอีกมื้อกับชีวิตคนเฮ็ดงาน ไปหากับข้าวกินก่อนครับ กินหยังก็ยาก หากินหยังก็ยาก จักสิกินหยัง อยู่ดีสบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสุขครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ